ชมกันต่อแล้วกันนะครับก็จะให้ชม กันต่อเนื่องไปเลยนะครับ ก็มาดูการทำงานของ เครื่องจักรนะครับในการทำถนน ถนนหลวงนะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเกรดนะครับรถเกรดก็ ทำการเกรดให้เรียบนะครับปรับถนนปรับพื้นถนนให้เรียบนะครับ ทางด้านโน้นก็เป็นรถบดนะครับรถบดแรงอัดดีนะครับ ก็มีการสั่นกระแทกนะครับให้ หินคลุกนะครับ อัดแน่นนะครับอัดแน่น นะครับแล้วก็มีรถ สำหรับ อัดหินคลุกนะครับผสมหินคลุก ด้านหน้านะครับ ก็จะผสมแล้วก็ ลาดลงไปบนพื้นตามด้วยรถบดก็ จะบดอัดนะครับรถบดนั้นมีสองคันนะครับจอดทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้นอีกหนึ่งคัน นะครับ อ่าก็มาชมกันนะครับ อ่าเราให้ชม บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป บนถนนนะครับบนถนนนะครับ ตอนนี้รถว่างเราก็จะเดินมาชมนะครับ เป็นการสร้างทาง นะครับสร้างถนนหลวง นะครับ ก็รถนั้นก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับ มีการสัญจรไปมา อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับ รถที่ ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็การทำงานก็จะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามีผู้สัญจรไปมาในช่วง วันหยุดสัปดาห์นะครับ วันหยุดสัปดาห์นั้นมากมายเลยทีเดียว นะครับ ก็มีการบดอัดนะครับวันนี้ก็คงน่าจะเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะมีการ ลาดแอดวานได้นะครับ เรามาชมกันนะครับดูเครื่องไม้เครื่องมือมีรถบดมีรถ ผสมหินคลุกนะครับ ซึ่งวันนี้ ต้องทำงานกันนะครับ เดี๋ยวพอหมดรถแล้วเราก็จะ ข้ามไปฝั่งบ้านนะครับฝั่งบ้าน บ้านก็ อยู่ติดกับร้านมาเฟียนะครับมาเฟียคอฟฟี่เฮาส์ นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้รถมากันมากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ นะครับเราก็ให้ชมกันไปนะครับ บรรยากาศในการ ปรับปรุงทางหลวงนะครับเป็นถนนหลวง ซึ่งเป็นสายกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับ หรือกาญจนบุรีอู่ทองนะครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณหน้าอำเภอพนมทวนนะครับ ก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับคึกคักเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศกันไป สักครู่หนึ่งนะครับ ผู้คนก็สัญจรผ่านไปมา มากมายนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาลวันหยุดนะครับเป็นวันหยุด สุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ นะครับ ก็ รถสัญจรไปมานั้นจะมากสัก ระยะหนึ่งนะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ให้ชมกันแค่นี้นะครับก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกด กระดิ่งกดติดตามนะครับ หรือว่าเรียกว่ากด Subscribe นะครับให้กับ ช่องอนุสรณ์ด้วยนะครับกับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ